Vlog ในวันนี้ครับ ADBIG จะพาไปซื้อ SSD ในราคาโคตรถูกเลย หลังจากครั้งที่แล้วเราพาไปซื้อกันในงานคอมคืองาน Commart สองพันยี่สิบ กันแล้วครับ ครั้งนี้เอาใจชาวออนไลน์ครับ ADBIG จะพาไปซื้อ SSD สอง ตัวนี้ในราคาถูกพิเศษครับ ด้านขวาคือ WD Black สามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็น WD Black ความจุ สองร้อยห้าสิบ กิก เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ และด้านซ้ายมือนะครับเป็นตัว WD Blue ครับ ตัว WD Blue เนี่ยเป็นแบบ SATA ความจุ ห้าร้อย กิก สามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการซื้อจะทำยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ถามว่าวิธีซื้อทำยังไง คือหลักการเดียวกับตอนที่เราพาไปซื้อกันในงาน Commart เลย ถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวย้อนกลับไปดูกัน มีลิงก์แปะอยู่ด้านบนนะครับ วิธีการก็คือเอาฮาร์ดดิสก์เก่าไปแลกซื้อครับ ฮาร์ดดิสก์เก่าของเรามีมูลค่า ห้าร้อย บาทนะครับ ฮาร์ดดิสก์เก่าเนี่ยจะเป็นฮาร์ดดิสก์อายุ สิบ ปี ยี่สิบ ปีได้หมดครับ เป็นขนาด สามจุดห้า นิ้ว สองจุดห้า นิ้วของทั้ง พี ซี และโน้ตบุ๊กได้หมด ใช้ได้ใช้ไม่ได้ ยี่ห้อไหนได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันในวิธีการซื้อผ่านทางหน้าเว็บไซต์กันได้เลย เดี๋ยวตามไปดูครับ ตัวนี้ครับ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดับเบิลยู ดี รีดีม ดอท คอม นะครับ ฮาร์ดดิสก์เก่ามีค่า ห้าร้อย บาทนะครับ อย่าเก็บไว้เอาไปแลกผ่านหน้าเว็บนี้ได้นะครับ วิธีการแลกนะครับ เดี๋ยวจะมีบอก แต่ก่อนอื่นที่จะแลกเนี่ย เราต้องเป็นคนที่ไปซื้อตัว WD Blue นะครับ อย่างที่ผมบอกคือ SATA หรือ เอ็ม ทู ที่เป็น SATA นะ อยู่ที่ความจุ ห้าร้อย กิกนะครับ จะไปซื้อจากที่ไหนก็ได้ หรือ WD Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ ครับ ความจุ สองร้อยห้าสิบ กิก จะไปซื้อที่ไหนอย่างไรก็ได้ ขอให้มีใบเสร็จตัวจริงนะฮะ พอซื้อเสร็จปุ๊บ เอามาแลกนะครับ ส่งฮาร์ดดิสก์ไป ซื้อเสร็จเอาใบเสร็จมาเพื่อเอาเงินคืน ห้าร้อย บาทนะครับ สาม ขั้นตอนครับ ลงทะเบียนนำส่งฮาร์ดดิสก์ รอแจ้งสิทธิ์นะครับ กรอกข้อมูลรอรับเงินคืนเท่านั้นเองนะครับ โดยอันดับแรกครับ วิธีการที่จะส่งตัวฮาร์ดดิสก์ไปให้กับทางเอเจนซี่ที่รับเรื่องนี้ของทาง WD นะครับ ให้คลิกไปที่ลงทะเบียนนำส่งฮาร์ดดิสก์ตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นหน้าแบบนี้ขึ้นมาครับ ให้ลงชื่อไปเลย นี่ฮะ อันนี้ผมทำ auto ไว้นะครับ เจนรงค์อินลุน ADBIG at gmail นะครับ เบอร์ปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ เดี๋ยวนิ้วเซนเซอร์ไว้ เดี๋ยวคนต้องโทรมาเยอะนะฮะ อันนี้เป็นตัวฮาร์ดดิสก์ที่เราจะส่งไปให้อย่างตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูกันนิดหนึ่ง ตัวนี้ครับเป็น Hitachi C-Star ปี สองพันเก้า นะครับ ดูซิเขาจะมีไหม Hitachi ไม่มีนะครับ ก็เลือกไปเป็นอื่นๆ ระบุไป Hitachi นะครับ Serial Number ก็คือ Serial เอส เอ็น นะครับ ตัวนี้ อาร์ เอฟ สามเก้า พี บี เอช เค อี เนี่ย ตรงนี้ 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 นี่ใส่เข้าไปตรงนี้เลย อาร์ เอฟ สามเก้า นี่ สาม พี บี H K E ตัว serial ตัวนี้นะครับใส่ถูกต้องนะ ความจุนะครับ ตัวนี้เป็นความจุ ห้าร้อย กิก นี่ ห้าร้อย จี บี ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็บอกไปเลยว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ ไม่มีผลอะไรนะครับ สุดท้ายเขาเอาไปทำลายอยู่ดี ตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าพังหรือเปล่านะครับ ผมเลือกไปว่าใช้ไม่ได้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขตรงนี้นะครับ กด submit อีเมล เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นอีเมลดีกว่า เป็นอีเมล นี่ กด submit ไปนะครับปุ๊บเราจะได้ตัวเลข reference ตัวนี้ ตัวเลขนี้ก็จะส่งเข้าเมลด้วยเหมือนกันนะครับ เลขนี้จำไว้ให้ดีถ่ายรูปไว้ก็ได้ เพราะต้องใช้ตอนแลกเงินคืนนะครับ พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราสามารถไปซื้อตัว SSD ได้เลย อ่ะเนี่ยฮะ เด้งเข้ามาแล้ว นี่อีเมลเด้งเข้ามาแล้วนะครับ reference number อะไรต่างๆ วิธีการแลกซื้อนี่นั่น เขาบอกไว้อยู่แล้ว หนึ่งคน หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับ นี่พอเสร็จตรงนี้แล้วให้เราเข้าไปซื้อได้เลย ซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับนี่อันนี้ผมเลือกไว้เมื่อกี้เป็น WD Blue SATA นะครับก็คือคล้ายๆกับตัวนี้แต่interface ในการเชื่อมต่อก็จะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นแบบ สองจุดห้า นิ้ว ตัวนี้จะเป็นแบบ เอ็ม ดอท ทู นะครับเราซื้อตัวนี้ก็ได้ถูกดี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับก็คือซื้อตัวนี้ราคาเต็มไปก่อนเนาะกดสั่งซื้อปุ๊บขอใบเสร็จด้วยนะครับพอซื้อเสร็จปุ๊บอ่าพอได้ใบเสร็จตัวจริงมาเข้าไปที่ตรงนี้ครับกรอกข้อมูลรับเงินคืนนะครับเมื่อกี้ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท พอรับเงินคืนปุ๊บนี่กรอกเลขนะครับที่เขาส่งมาให้ทางอีเมลเมื่อกี้เราก๊อปมาได้เลยเนี่ยเลขเนี้ย ดับเบิลยู ดี สองศูนย์สองศูนย์ อาร์ ดี เอ็ม ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งหรือของเราจะเป็น ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง อะไรก็แล้วแต่นะครับกรอกเลขตัวนี้ไปเขาจะตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะครับชึบแล้วก็เขาจะให้เรากรอกในส่วนของตัวเลขบัญชีธนาคารแล้วก็กรอกไปเลยอันนี้เติบนะครับใส่ชื่อใส่นามสกุลอีเมลเบอร์เหมือนเดิมนะครับเลือกธนาคารนี่กรุงเทพนะครับเลขบัญชีใส่ไปให้ถูกต้องนะแล้วก็ระบุไปรุ่นที่แลกซื้อนะครับนี่จะมีสามรุ่นตรงนี้อย่าซื้อผิดรุ่นนะฮะแลกคืนไม่ได้นะพอระบุรุ่นตรงนี้เสร็จปุ๊บถ่ายรูปใบเสร็จครับอัปโหลดไฟล์ไปนะฮะนี่อัปโหลดไฟล์ใบเสร็จเข้าไปปุ๊บกดบันทึกนะครับอ่ะอันนี้ผมลองส่งขำๆดูก่อนสมมุติที่เป็นตัวไฟล์ใบเสร็จเนาะนี่แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขหน่อยบันทึกไปนี่ฮะลงทะเบียนปุ๊บกรอกข้อมูลรับเงินคืนปุ๊บห้าร้อยบาทครับเดี๋ยวเขาจะส่งเข้าให้ในบัญชีนะครับใช้เวลาเช็ค หนึ่งถึงสาม วันไม่เกินนี้ก็จะได้เงินเข้าในบัญชีห้าร้อยบาทจากของที่เราซื้อในราคา สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทลบไปห้าร้อยตัว SSD ห้าร้อยกิกตัวนี้เหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองถือว่าถูกมากๆนะฮะแต่อาจจะต้องใช้เวลา process หน่อยหรือเพื่อนๆไม่อยากซื้อในออนไลน์เดินไปซื้อหน้าร้านหน้าร้าน ไอ ที ชั้นนำหน้าร้าน ไอ ที แถวบ้านขอให้ออกใบเสร็จได้เท่านั้นเป็นพอนะครับนี่ก็คือวิธีการ redeem ง่ายๆแบบนี้เลย ง่ายมากนะครับสำหรับการเอาฮาร์ดดิสก์เก่าๆพังๆไปแลกซื้อนะฮะประหยัดเงินได้นะเอาไปขายร้านเศษเหล็กเนี่ยผมว่าได้ไม่ถึง สิบถึงยี่สิบ บาทเลยด้วยซ้ำไปสำหรับตัวฮาร์ดดิสก์เก่าๆนะครับมีมูลค่าถึงห้าร้อยบาทเลยซื้อตัวฮาร์ดดิสก์ใหม่ลดไป เยอะมากนะครับจากไอ้พวกตัว SATA ห้าร้อยกิกเนี่ยลดไปเหลือประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นเองจาก สองถึงสามพัน บาทเนาะส่วนตัว Black นะครับราคาเขาจะอยู่ในออนไลน์ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ก็เหลือแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองนี่นะครับก็เอาวิธีการได้เงินคืนดีๆเป็น trick ในช่วงระหว่างนี้นะครับมาฝากลูกเพจกันใน vlog นี้ตัว SSD เนี่ยอันนี้ผมไปแลกซื้อในคอมมาส่วนอันนี้ผมไปซื้อมาเพื่อจะเอามา redeem นะครับเอามาใช้เองเหมือนกันเป็นตัวเก็บข้อมูลนะก็เอามากระจายข่าวสารกันย้ำกันอีกทีครับฮาร์ดดิสก์ของเพื่อนๆจะเป็นตัวเก่าตัวใหม่ได้หมดตัวพังไม่พัง สองจุดห้า สามจุดห้า เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับเป็นของโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี ได้หมดนะครับขอแค่ไปซื้อตัว SSD แล้วมีใบเสร็จที่ถูกต้องเท่านั้นสามารถที่จะแลกคืนได้เลยง่ายๆแบบนี้เองส่วนลดดีๆแบบนี้แล้วก็จะได้เงินเป็นเงินโอนมาห้าร้อยบาทเอาไปกินนมกินหนมกันได้นะครับก็ถือเป็นส่วนลดบวกกันในการซื้อฮาร์ดดิสก์เนาะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแคมเปญดีๆแบบนี้ใครสนใจลองเข้าไปดูในเว็บเดี๋ยวผมจะแปะเว็บทั้งหมดเอาไว้ด้านล่างเลยหรือว่าเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดับเบิลยู ดี รีดีม ดอท คอม นะครับรีบหน่อยมีเวลาถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับวันนี้ vlog นี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ